อยากดูคอนเสิร์ตนะครับ แล้วก็วันนี้ต้องยอมรับจริงๆว่า ผู้จัดสามารถเชิญศิลปินในดวงใจของแต่ละคนเนี่ยมาได้ค่อนข้างเยอะ
ไปลงช่อง ช่อง
แล้วก็ทุกศิลปินก็พร้อมที่จะให้ความสุขกับทุกคนในงานวันนี้ได้อย่างเต็มที่นะครับ
นะคะต้องขอขอบคุณทีมงานทุกท่านมากๆรวมไปถึงปีคะอยากเจอ4EVE หรือยังคะ
You like what they got? Tell me how you feel. Come on, don't be shy. I want.
กลับคืนมาลุงเล่นต้นสักที่ยะลา ผมรักพี่น้องชาวยะลาที่สุดเลย
เมื่อคืนเป็นไงบ้างครับ
นี่ไง ดูเสียงสิ ฟังเสียง เราได้อะไรกลับมาคะ เราได้ อิสวัสดกลับมา
อะไรนะ
ได้หวัดไง นี่ไง
อ๋อ
ดูเสียงเซ็กซี่ไหม
ไม่
รู้เลยว่าตัวเองแบบอายุเยอะขึ้นน่ะ ปวดเอวอ่ะคิดดู
หรือแต่ก็ยืนนานนะ
ปวดเอวไม่ไหวแล้ว
ตั้งแต่กี่โมง
เราไปถึงประมาณ6 โมงเนี่ยนะสัก6 โมงแล้วกัน
นับเป็น6 โมงกลับประมาณ
เกือบตี 1นะเที่ยงคืนครึ่งเพิ่งเลิกอ่ะ ได้หมวกมาหนึ่งใบ
ถามน้องโน่ซิกินข้าวหรือเปล่า
นี่ ได้หมวกในงานมาหนึ่งใบ จะบอกว่าต้องมีเงินด้วย ต้องมีเงินแล้วก็
ไม่มีเงินอย่างเดียวไม่ได้ต้องบอกพูดอย่างนี้
ไม่สิ ไม่โง่สิหนูไม่ได้โง่หนูฉลาดฝนมันโดนหน้าไงต้องแบบ ก็เลยต้องไปซื้อมา ตั้งใจไปดูใครนะ
โฟอีฟ
แนนตั้งใจไปดูใคร แนนตั้งใจไปดู
โอม
พี่โอมเป็นไงล่ะ
ค็อกเทล
พี่โอมดูไปซะแล้ว
อยู่
เรียบร้อย
อยู่ถึงนะแต่ตอนนั้นสติไม่ครบละ
สติไม่ครบแล้ว
เออ
ก่อนนอนฉันเขียนบันทึกถึงเธอเสมอ อยากบอกว่ารักเธอ
กลับซะละยังไม่ทันได้กินเลย
ยังเปลี่ยน ใจ ตอนนี้ ไกด์ของเรานะครับ บอกว่า ครัวแม่ยามีหนาง
ถ้าไม่มีนะหนูจะหัวเราะเลยนะเอาสิ
หนางนี่คือจะอธิบายยังไงถ้าเกิดหนาง
หมูเน่า
สมมติคนไม่รู้จัก เขาจะอธิบายยังไง
หมูเน่า
คล้ายๆแหนมอะเนาะ
หมูเน่าไง มาวัดนะคะมาวัด มาวัดค่ะมา
วัดชมพูสถิตทางเข้าวัดชมพูสถิตครับตรงไปประมาณ100 เมตรนะครับ ร้านอยู่ทาง ซ้ายหยุดทุกวัน วัน ป่าวันพุธโอเคทำไมอยู่ๆเปลี่ยนมาร้านนี้ครับ
พี่แล้วแหละ
ตอนแรกบอกจะไป169
พี่หนูยังยืนยันเหมือนเดิม พอบอกว่ามีหนังพี่ก็เลี้ยวหัวเลย
เลี้ยวหัวว่ะบ้านพี่เรียกว่าขับรถ
เลี้ยวหัว ว้าว ค่ะเลี้ยวหัวไหม
อันนั้นหมุนหัว
น้ำพริกอะ แต่น้ำพริกเรากลับได้นะ
อืม อร่อยนะ
อร่อย เนี่ยเผ็ดอะไรล่ะ แต่ร้านที่เรากินที่สงขลา
อืม
น้ำพริกอ่ะเขามีแบบสตอเผาด้วยนะคือมันโอเคนะ ต้มหนังโอเค
เป็นยังไงบ้างครับร้านแม่ยา418
ต้มหนังหมูอ่ะโอเคแล้วก็ อะไรนะ
โอ้เอาจริงๆนะต้มหนังหมูโอเคแต่ก็ไม่ได้ โอ้โหอ่ะนึกออกไหมโอเคเอาก็เออ
เรากินโอ้โหอ่ะเรากินที่นครไง
เออ
อืม แล้วก็ น้ำพริกโอเค ผัดเผ็ดไม่โอเครสชาติของผัดเผ็ดมันเหมือนมันติดแบบ เป็นเหมือน ผัดเผ็ดแบบคนเมืองอ่ะผัดเผ็ดอะไรอ่ะ ปลาดุกนามันต้องผัดเผ็ดให้รสจัดอ่ะ แล้วมาผัด
รสเผ็ดเอาจริงๆนะถ้าเกิดเป็นคนกินเผ็ดอ่ะ
ไม่มี ไม่แนะนำที่สำคัญอ่ะจะบอกว่าพอนั่งปุ๊บ
เพลง
เห็นไหมเนี่ยนี่คือต้องใช้ช้อนกลางนะอ่ะพี่ลองใช้ช้อนกลางดูไหม
ทำไมอ่ะใช้น้ำกลางทำอะไร
ใช้ช้อนกลางทำดิ แต่อันเนี้ยก็คือโอเค
เขาว่าให้แม่ครัวไปลงเพลงกัน ค่อยรับได้แล้ว
ทำไมทำหน้าดีใจอ่ะ
นี่แสดงว่าเราทำบุญมาเยอะนะ
ทำไมอ่ะ
ไฟดับไง
อุ้ย ฟ้องลุงแน่ เงียบสงบเลยนะ
แล้วก็วันนี้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดประมาณ700
700 บาท
จบการรีวิวเพียงเท่านี้
ยังหมดแล้วเหรอ ไข่มดแดง
ก็ใส่หอมแด
หอมแดงด้วย
ง ซึ่งโดยปกติไข่มดแดงผัดอ่ะก็คือกระเทียมพริกแล้วก็โหระพาแค่นั้นอ่ะ
ไม่ใส่ใช่ไหม
ถ้าจะผัดเกลือก็โหระพาไม่ใส่ก็ได้ ร้อนอ่ะแค่นี้นะ พอแล้วจะตักเองแล้ว บ๊ายบาย
รีวิวหน่อยครับ
รีวิวอะไร
รีวิว คอนเสิร์ตหน่อย
เละครับ เละมาก คือเดินต้องแบบจิกปลายเท้าอ่ะ
นี่เราไม่ต้องจิกแล้วนะเพราะว่าเท้าเราอะเละหมดแล้ว
ไม่ ต้องเรียนบัลเล่มาด้วยมันจะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด
ก็มีแต่ทำให้คนคืนจากวันไหน อย่าพักใสฉันต้องการแค่เพียง I say goodbye.
โอ๊ยอันนี้เอาออกด้วยนะอย่าไปออกอากาศนะ